สวัสดีค่ะ หากินหญ้าแล้ว ฮะคุณอะ หาพ่ออูดเร็ว ไปทางไหนนั่น หันพ่ออูดไปแล้ว เอ้ยอาบน้ำแล้วย่างทั่วเลยค่ะ อ่ะเด้อมาเด้อมาเด้อผุ่นพ่ออูดอยู่ผุ่นนะแต่ไปใส่ เออเออมาเด้อมาเด้อ หุ่นพ่ออูดเอิ้นแล้วไปเถอะแม่
มามาเฮ็ดงานพอด้วย
ไปไปเฮ็ดงานใส่พ่ออูดเร็วเร็ว
มาดินขึ้นให้พ่อด้วย
เร็ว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 
มา
เอ้ยเอิ้นบ่หันเลยค่ะ
เออ
เป็นสาวจังไดจังขี้ข้านเถอะเนาะไปซอยพ่อทำงานมา พูดสิพาเฮ็ดนี่หยังพุ่นน่ะ นะพุ่นพุ่นพ่ออูดเฮ็ดหยังพุ่น พูดเอาดินขึ้นค่ะ ดินไหลลงไปเถอะ ไปซอยพ่ออูดเร็ว เฮ้ยไปแล้วค่ะ สิไปซอยบ่นี่ ไปเร็วพุ่นไปซอยพ่ออูดเร็ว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  คนงามเอ้ยเนาะ พุ่นน่ะเห็นพ่ออูดเฮ็ดงานบ่พุ่นแหม่ไปซอยพ่ออูดทำงานเร็วๆ เนาะ มันคือใส่ยากแท้มื้อนี้ บ่ให้กินกล้วยเด้อผู้ใดเว้ายาก ยืนเล็บหญ้าเสยเลยค่ะ พุ่นน่ะเห็นพ่ออูดเฮ็ดบ่พุ่นแหม่ ไปซอยกันเร็วๆเร็วๆ พ่อหญ้าแล้วไปบ่ได้ดอกเด้อพ่ออูดเด้ย <laughs> ไปหาพ่ออูดเร็วๆเร็วๆมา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 พี่มาพี่ มาพี่ ไปแล้วลูกสาวเจ้า เออพ่ออูดตีเด้อ หันพ่ออูด พูดพ่ออูดไปแล้ว พูดเอิ้นแล้วพูดเอิ้นแล้วอ่า เอิ้นบ่หันเลยค่ะ เขียดอีหยังพ่ออูดน้อนี่
มาลูกมา มา
เออเออ
มามา
ไปไปไปช่วยกันทำงานก่อน
มา มา มามามา
<laughs> เอ้ยมีงอนพ่ออูดอีก พ่ออูดพ่ออูดเฮ็ดงานพ่ออูดบ่ให้รางวัลบ่จังเทียบให้พ่ออูดนี่ เอิ้นบ่หันเลย ต้องนำมาง้อจังไป
ไปทำไม
เออ ช่วยเฮ็ดงานติ
งานนี่ละเอองานดัน ดันขึ้น
<laughs> งานดันดิน <laughs> โอ้ย ลูกสาวเนาะช่วยเฮ็ดงานเพิ่นว่า เอ้ยแม่นบ่ล่ะ เอาซอยกัน <laughs> ซอยกันดันดิน <laughs> เออ โอ้ยโอ้ย เฮ็ดงานดีแท้น้อนี่ ฮะ อัน ดันดินซอยพังดิน
มาทั้งพี่ทั้งพี่เร็ว
ไปพุ่นทั้งพุ่น
ทั้งพี่ทั้งพี่
เออทั้งพุ่นบ่ทันได้
มาทั้งพี่มาตัวพอทั้งพี่เออมาทั้งพี่ทั้งพี่
<laughs> สวัสดีค่ะมาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะเป็นเสื้อก็มีค่ะนี่เสื้อน้องอุ้มบุญ เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดมาให้พอได้เป็นค่าขนม แล้วก็เป็นผ้าถุงค่ะ ผ้าถุงได้มัดมี มีหลายลายค่ะ อีกลายหนึ่ง ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ค่ะทางเพจพังอุ้มบุญ ไอดีไลน์กับเบอร์โทรพ่ออุ่น ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปดเจ็ดเก้าสองขอบคุณค่ะ <laughs> อี
มาทั้งพี่
เฮ็ดงานดีแต่ลูกสาวเจ้า
มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้
<laughs>
นี่ดันไปที่สูงๆเราสักหน่อยเร็ว มา มา มาดันมันนี้ เอาดันขึ้นไป เอาไป ขึ้น
เอารถไถ
ดันขึ้นไป
เฮ็ดบ่ล่ะ
นี่
แน่
ไปใจ
<laughs> เอ้ย
มองงานว่า
<laughs> มักหม้องนี้ หม้องนี้มีเสา มีเสาได้สีหันสิไปอีกแล้ว โอ้ย ใส่เฮ็ดงานจังไดจัง ฮะ เริ่มอืดแล้วเด้อนี่กินหลายพูดแล้วว่านี่ต้องควบคุมอาหารแล้วบ่ได้แล้ว เว้ายากแล้ว อืมมึงทาขั้นพุ่นค่ะ ถูเอาถู ตามีแห้งแท้ เศร้าขั้นเลยติน้อง พูดบ่มีรางวัลให้บ่นี่จังบ่ไปเฮ็ดซอยพ่ออูดเลย ถ้ามีของกินมาพร้อมของ เฮ็ดงานเต็มที่เลยล่ะสาวหลานี่ เอา ค่ะซอยดันดินพ่ออูด ซอยกันซอยกัน เข้มแข็งแน่ พ่อนั่นน่ะพ่อแม่นลูกเด้ <laughs> เฮ็ดงานบ่เข้มแข็งเลยพูดน่ะลูกสาวเบิ่งเฮ็ดเต็มที่พอเลยบักจกข้าวเดียวก็ยืนเมื่อยอยู่ไปใส่อีกนั่นกินกล้วยเด้อมากินกล้วยเด้อ
เอาเลย
ไปแล้ว
เอา
เออเออ
เด้อพี่หลอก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 เด้อเออพี่หลอกเด้อ
ไปใส่ผุนมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
พี่หลอกเด้อพี่หลอกเด้อ
ไปแล้ว <laughs> โอ้ยย่างถั่วเลย
ไอ้พี่ก็ไปมา
มากินข้าวไผ่เร็วๆ
มาลงมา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 ไม่ใช่นะ
<laughs>
โอเคมันเป็นบ้านเฮามันเป็นบ้านเฮา
เอ้ย
บ้านเฮาตั้งพี่
เออมากินกอไผ่เบิ้งกอไผ่กำลังปลูกได้ตั้งแต่มาอยู่ค่ะใหญ่แล้วจักหน่อยก็สิได้กิน
เดี๋ยว
ยอดแล้วเริ่มสิได้กินยอดแล้ว
โอ้ยกินหรอกมา
ไม่อยากแล้ว
มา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 
โอ้ยหนอ
มากินหญ้าทั้งสี่คนมั้ย
บ่แล้วดอกงานให้ช่วยทำงานย่างตะเวนชายแดนอยู่ไปพากันไปกินหญ้าอยากกินหญ้าอยากกินหญ้าหลายกว่าบ่อยากเฮ็ดงานแล้วค่ะแม่ฟ้าใส
เออครับ
มองนี่เขาชอบไหมเนาะ
กินหญ้าก็
เอาให้ซอยทำงานบ่ซอยทำงานอยากกินหญ้าอืมหน้านวลแปลง
ได้ป่ะ เอามาเอา กินกับเด่นเท่านั้นตัวนี่เนาะ เฮ็ดงานกับเฮ็ด
เอา กินเบิ่ง แซ่บบ่หญ้า
อืม อืม เนี่ย นั่งลงเนี่ย นั่งลงทางเถอะ เออ
เอ้ยแซ่บแห้ง เรื่องกินต้องมาก่อนค่ะ ยามมื้อนี้แม่เขาก็ชอบกินค่ะกินดีคือกัน
นี่คือหญ้าหวาย
ถ้าเอามากินน้ำก็ต้องดึงกินอยู่นี่แหละค่ะหญ้า กินดีแห้งยามมื้อนี้ แต่พูดเพิ่นก็ตัดเรื่อยค่ะ ถ้าว่าตัดก็สิหกแห้ง เหยียบถังได้นั่นล่ะเอาถังออกนะ
เจ็บแล้ว เยอะเยอะ ไปไปเยอะ เยอะมาเยอะ มาเยอะมาเยอะ
ผู้ไปแล้วค่ะ โอ้ยเนาะ ใจสิปล่อยได้นี่ปล่อยกะย่างไปทั่วเลยนี่ตะเว้นไปทั่ว
มามามาหาแม่เด้อ หาแม่หาใส่เด้อ
ก็ขอบคุณโครงการค่ะที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ ขอบคุณ น้องเสือน้องสิงห์ ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับทุกผู้ทุกคนล่ะค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจให้ กับพวกเฮาชาวช้าง สวัสดีค่ะ